สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวสมจิตเนาะ ก็พามาเบิ่ง วัดเนาะ วัดพระธาตุหินโงมบ่ติเนาะ คือสิแม่นนี่ล่ะ คือว่างดงามแม่เนาะ แต่มาเบิ่งพี่น้อง บ่ฮู้ว่า เขาให้เข้าบ่เนาะ พระใหญ่ๆ ใหญ่ขนาดเนาะพระ โอ้ของใหญ่พี่น้องเห็นบ่ ของใหญ่ๆพุ่นล่ะ สร้างถวยวัดท่าหินโงมโอ้วัดท่าหินโงมพี่น้องเด้อวัดท่าหินโงมเนาะ ไอ้เบิ่งเนาะพระองค์ใหญ่ๆพี่น้อง พุ่นน่ะองค์ใหญ่ขนาดเนาะ บรรยากาศดีๆพระองค์ใหญ่เนาะ พุ่นน่ะ วิวงามสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แล้วมาเห็นเป็นบุญตาเลยพี่น้องเด้อ บรรยากาศ โอ้ฟ้าส้ม นี่แหละคือกำไรห้องซีพี่น้องเอ้ยนะมาเห็นวัดนี่เนาะวัดท่าหินโงมเนาะ โอ้ งดงามหลายพี่น้อง นะงดงามงดงามพี่น้อง สาธุเนาะ พูดประธานประสงค์ เป็นที่เพิ่งทั้งจิตทั้งใจเด้อให้พาอยู่ดีมีแห้งมีโศกมีไส วัดพระธาตุหินโงมพี่น้องเอ้ย สิพาขึ้นส้มเนาะพี่น้องเนาะ สาธุพระธรรมประสงค์นะ โอ้ไงครับพี่น้อง มาถ่ายให้เบิ่งเนาะ พูดเนาะ โอ้โห สูงไม่สูงพี่น้องเลยไงเป็นไงสร้าง โอ้ เห็นบ่ อันนี้ก็ใหญ่ๆสูงๆเนาะ พามาเบิ่งมาชมบรรยากาศ ทางหลัง บุญหลายนะที่มาเบิ่งเนาะบุญหลาย เออบุญหลายไสยากนะพี่น้องจะได้ไปเห็นนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ประมาณประมาณเก้าเมตรเนาะ ความสูงให้เบา โอ้สามสามสิบเมตรไปเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่คุณนะ สูงแท้สูงว่า โอ้ สูงไปสูงมันบ่โอ้ บรรยากาศสูงเลยดิ เมา นะ สูงมาให้เบา ยืนเพลอเนาะ พระธาตุท่าหินโงมเนาะ อู้นี่ก็สูงเติบพี่น้อง เห็นบ่ข้างหลัง โอ้โหฝนที่ตกฟ้าครึ้มฝน ฟ้าครึ้มจังปางพี่น้องเอ้ย บรรยากาศพระธาตุหินโงม พระธาตุหินโงมเนาะ สุดยอดความงดงามอลังการงานสร้าง ได้มาเห็นแล้วก็เป็นบุญตาบุญจิตบุญใจพี่น้อง อ่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่เนาะ เฮามาเห็นนี่คือกำไรของชีวิตนะพี่น้องเออ บ่าวสมจิตถ่ายให้เบิ่งเนาะ เออ คอนเทนต์แบบว่าถ่ายให้เบิ่ง ที่ว่าได้มาเห็น อ่าเพื่อเป็นบุญจิตบุญตาของท่านผู้ชมเนาะได้มาเบิ่งนำกัน ให้ได้บุญได้หลายเด้อ เห็นบ่ข้างหลังพุ่นนะ สูงประมาณสาม สามสี่สิบเมตรพุ่นละเนาะ อ่า สี่สิบเมตร มีสามองค์เนาะคือว่าใหญ่ องค์หนึ่งองค์สององค์สามองค์นอน เป็นพระเป็นองค์นอนเนาะ สิพาไปองค์นอนโอ้เสียวเสียว บาดเสียวเนาะ แต่คือสิบ่เป็นหยังดอก พูดเนาะ ทางใหญ่ทางหยังเนาะครับน้ำหนักได้บ่ก็หลายนะครับน้ำหนักก็เนาะ พูดเนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้อันนี้ยืนอยู่เทิงเลยพี่น้องเทิงผาใหญ่เลยพูดนะ สูงบ่เห็นบ่ อ่าบางทีมาไทยให้เบิ่งโอ้โห บาดเสียว มีสติอย่างมืนนะพี่น้องเนาะยามฝนก็เลยอย่ามืนเนาะ มาที่มาไทยให้เบิ่งพี่น้องเด้อ สุขใด จะเท่าสุขที่ได้เห็นพี่น้องเอ๋ย ได้เห็นคือกำไรของชีวิต เพราะชีวิตคนเราเกิดมาแล้ว ลำลงอยู่ ด้วย ข้าวน้ำโภชนะอาหารภาษาซะอยู่รอด <laughs> แต่สุขทางใจทางกายก็คือได้เห็นได้เห็น สิ่งใหม่ๆ เมาพญานาค พระนอนงามหลายพี่น้องงามหลาย โอ้น้ำมันไหลเนาะ จะเปื้อน องค์ปฐมนอนเนาะคุณเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่นอนเนาะ โอ้ใหญ่ ยาว เออ เห็นบ่เห็นสามองค์บ่พี่น้อง โอ้เห็นบ่สามองค์เห็นบ่ ใหญ่ยาวดีเลย โอ้ ไงทั้งยาวพี่น้องเอ้ย โอ้บรรยากาศสุดยอดเลย ได้มาเห็นก็เป็นบุญตา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งทางใจ เดินทางตลอดปลอดภัย สาธุ วัดท่าหินโงมเนาะ งามตางามจิตงามใจพี่น้องเอ้ยไหนมาเบิ่งไงเด้อ ให้พามาเบิ่งเนาะมาชม ยางต้องมาระวังอย่าลมเนาะ เห็นปะมึงนอนเห็นปะ นี่อันนี้ว่าเด้อ ก็งามเลยพี่น้อง งดงามดีอลังการงานสร้าง คือว่าสิงามปานนี้เนาะ เคยมาละเทื่อหนึ่งเนาะสองเทื่อละ มาสดีไทย ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะพูดได้บ่ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกัน คนให้เป็นบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บุญตั้งกายบุญตั้งใจ ในการได้เห็นได้ชมพุ่นนะ สุขได้จะสุขเท่าที่ได้เห็นนะพี่น้องเนาะ นี่อันนี้คือศาลาพี่น้อง ศาลาเป็นแบบสไตล์คือใหม่นะก็บ่แม่นเนาะ เฮ็ดตุลายคือใหม่ ก็งามกับกว้างข้างในกว้างอยู่ เออเห็นบ่ศาลาของธรรมอาจจะเป็นศาลาเดี๋ยวประมาณนี้เนาะ กว้างอยู่ เห็นบ่ ข้างในมันจะกว้างอยู่เนาะ กว้างอยู่ รับคนได้หลายร้อยอยู่ ศาลาเพิ่น สิพาไปเบิ่งโบสถ์เนาะ ที่ถ้าไปเบิ่งโบสถ์หรือว่าพระธาตุสิมมา ซิม อู้หอกองเป็นใหม่หอกองหอระฆัง บ้านเฮาเอิ้นว่าหอกอง นี่หอระฆัง เห็นบ่ มันจะเป็นใหม่เห็นบ่ เป็นใหม่เลย โอ้เสาใหม่ใหญ่เนาะ ลวดลายดี โอ้ซิมนี่คือว่าทาสีคำเนาะ โบสถ์พระธาตุสิมมาเห็นบ่ โบสถ์ก็งามนะโบสถ์ทางนี้พี่น้อง โบสถ์ที่ก็งามงาม อืม โบสถ์นี่งามหลาย พาเอาเบิ่งโบสถ์เนาะ โอ้หมาเห่า อันนี้คือโบสถ์เนาะพี่น้อง โอ้ยเพิงอยู่พี่น้อง เพิงข้างในขนาด อ้ายเพิง งามเขาได้บอกให้งามเนาะ สูงเลย มีผึ้งนะผึ้งเห็นปะ เห็นไหมผึ้งอยู่เทิงเห็นไหม คน เห็นผึ้งไหม อาจจะดำบ่เห็นเนาะ อันนี้ลานลังเนาะโอ้ ผึ้งไม่เห็นนี่ลายเนาะ อ่าเพราะว่าพวกนี้ไฟกะเห็ดเนาะ ถือว่าอยู่หลอดปลอดภัยถ้าจับอยู่หนองบุเรือเนาะ อันนี้คือด้านหลังนะของโบสถ์ เราจะถ่ายให้เบิ่งครับแต่ด้านหลัง คือท่านผู้ชม คนในเบิ่งน้ำกันนะทุกคนนี่ บรรยากาศ โบสถ์นะเนี่ยด้านหลัง งดงามมากงดงามหลายท่านผู้ชม งดงามจริงๆวัดนี้ งดงามอยู่นะ พ่อแม่พี่น้องเขาได้เบิ่งน้ำกันเนาะ ว่าประเพณีทางฝั่งไทยโบสถ์ทางฝั่งไทยวัดทางฝั่งไทยเป็นอะไร อันนี้ต้องฝั่งไทยมาชมวัดเนาะ ไทยเดียวให้เบิ่งด้วยเนาะ กล้าเห่าปะ หมามันเห่าผมนะครับ ตัวเล็กๆกล้าเห่าผมเสย ผมก็ไม่ย่านหรอกนะ ผมแลนใช่แล้วหมาเห่าผมเป็นเนาะ เจ๊มันเห่า เดินกวางกันเดินเนาะ เอาทุกคน เบิ่ง ดูจบแล้ว เบิ่ง จบคลิปแล้วเนาะก็ฝากทุกคนพ่อแม่พี่น้องเฮา ที่ติดตามในเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวสมจิตแหน่ช่วงนี้ก็ได้บ่มีคอนเทนต์ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ถ่ายส่ำนี้ไปก่อน เออไปนำครูบาอาจารย์ก็มีแต่คอนเทนต์เนาะ โอ้โหนะบรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง งดงามจริงๆนะทุกคน